สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 13 เดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการอิสราเอล ดิวิชั่น 2 ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเบต้า เทลอาวีฟเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาโปเอล รานาน่าคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเบต้า เทลอาวีฟนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านฮาโปเอล รานาน่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบต้า เทลอาวีฟผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างเบต้า เทลอาวีฟกับทางด้านทีมเยือนอย่างฮาโปเอล รานาน่านะครับทางเจ้าบ้านเบต้า เทลอาวีฟมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 0% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างเบต้า เทลอาวีฟนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 3 เกมโดยนัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างเบต้า เทลอาวีฟนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านฮาโปเอลอามูล่าผลคือเบต้า เทลอาวีฟบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างเบต้า เทลอาวีฟนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมอที่ 33.33% และแพ้ที่ 50% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างฮาโปเอล รานาน่านะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 3 และแพ้ 3 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างฮาโปเอล รานาน่านะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาโปเอล รามัสการผลคือฮาโปเอล รานาน่าเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 3-4 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างฮาโปเอล รานาน่านะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกมซึ่ง 2 เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบต้า เทลอาวีฟสามารถชนะไปได้วันนี้จากการที่เบต้า เทลอาวีฟต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาโปเอล รานาน่าในคู่นี้ผมขอฟันธงว่าจะจบลงด้วยผลเสมอกันไป 1-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการสวีเดน คัพ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง สต็อคโฮล์ม อินเตอร์เนชั่นแนล เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟบอร์ก คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างสต็อคโฮล์ม อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ พวกเขาชนะ 5 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างสต็อคโฮล์ม อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแกมราอัสซาร่าผลคือสต็อคโฮล์ม อินเตอร์เนชั่นแนลเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสต็อคโฮล์ม อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 83.33% เสมอที่ 16.67% และแพ้ที่ 0% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเอฟบอร์กนะครับ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอฟบอร์กนะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโกเทนเบิร์ก ผลคือเอฟบอร์กเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเอฟบอร์กนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขัน ผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างสต็อคโฮล์ม อินเตอร์เนชั่นแนลนั้นมีฟอร์มที่ดีกว่า แต่ถึงอย่างไรวันนี้ผมกลับเชื่อใจทางทีมเยือนอย่างเอฟบอร์ครับผมขอฟันธงว่าเอฟบอร์สามารถบุกมาชนะทางสต็อคโฮล์ม อินเตอร์เนชั่นแนลได้ด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง บีจี ปทุม ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมืองทอง ยูไนเต็ดคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 6 โมงเย็นตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่าง บีจี ปทุม ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านเมืองทอง ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดผลคือเมืองทอง ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่าง บีจี ปทุม ยูไนเต็ดกับทางด้านทีมเยือนอย่างเมืองทอง ยูไนเต็ดนะครับทางเจ้าบ้าน บีจี ปทุม ยูไนเต็ดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 50% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง บีจี ปทุม ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง บีจี ปทุม ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปลิสเทโรผลคือ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-3 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้าน บีจี ปทุม ยูไนเต็ดนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 16.67% และแพ้ที่ 50% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนอย่างเมืองทองยูไนเต็ดนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเมืองทองยูไนเต็ดนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดผลคือเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเมืองทองยูไนเต็ดนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกม ซึ่ง 2 เกมนั้นผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะในบ้านตัวเอง วันนี้จากการที่ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมืองทอง ยูไนเต็ดผมขอฟันธงว่า บีจี ปทุม ยูไนเต็ดสามารถเปิดบ้านชนะทางเมืองทอง ยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกับใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ